เราจะซื้อผลไม้อะไรดีครับลูก
องุ่นแล้วก็แอปเปิ้ล
ไข่ไข่หงส์ครับ
เขาเรียกขนมอะไรครับ
หนูอยากทำบุญนะ
โอเค งั้นพรุ่งนี้เช้าไปทำบุญกันนะครับ
ผลิตข้าวเหรอ
ใช่ครับ เครื่องผลิตข้าวสุกครับลูก ไปออฟฟิศใหม่กันครับลูก เดี๋ยวเราจะไม่ทันหลวงพ่อนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับข้าวแมง
ไปซื้อของ
ซื้อของทำอะไรครับ
เอาไปไหว้พระครับ
ใช่ครับ วันนี้เราจะซื้อของไปทำบุญกันนะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้เราจะย้ายไปทำงานที่ออฟฟิศใหม่ด้วยนะครับ เราขยายกิจการขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเองจะทำกับข้าวไปตักบาตรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีกวางน้อยด้วยนะครับ อันนี้เป็นเพิ่งสึกใหม่เป็นอาทิตย์ <laughs> ตัดผมมาใหม่ครับ โอเค ไปต่อกันครับ
โอเค
let's go หนูขึ้นก่อนหรือให้ป๊าป๊าขึ้นก่อน แพงหนูอยากซื้ออะไรใส่บาตรครับลูก เราจะซื้อผลไม้อะไรดีครับลูก
องุ่นแล้วก็แอปเปิ้ลมะม่วง
เอามะม่วงด้วยใช่ไหมครับลูก
ใช่แล้วก็ทับทิม
เอาทับทิมด้วยนะครับ ข้าวไก่ย่างห้าดาว แกงเขียวหวาน ผลไม้ ขนม
อืม
ซื้อหน้าบิ๊กซีเลยลูก แพงใส่เสื้อสวยจังเลยลูก ทำไมใส่เสื้อหล่อจังเลยครับ หล่อไหมลูก หล่อ <laughs> อย่าเซลผมหน้ามาหนู
เอาอันนี้ยี่สิบสองชุดนะครับ
ซื้อไปเผื่อหลานด้วยนะ
อันนี้ยี่สิบก็สองชุดเหมือนกันครับ นี่ไข่ไข่หงส์ครับไข่ไข่หงส์ใช่ไหม
เขาเรียกขนมอะไรครับ ไข่หงส์ครับ
คะแนนไข่หงครับ
ใช่
<laughs>
เราก็ซื้อแต่ของทำแกงเขียวหวานใช่ไหมก็มีแต่มะเขือใช่ไหมตัวเอง
มะเขือ
มะเขือแล้วก็
ไก่
พริก
พริกแกง
ไก่ พริกแกงอกไก่โลเท่าไหร่ครับ
ถ้ามีหนังเจ็ดสิบครับ ไม่มีหนังแปดสิบ
เอาแบบมีหนังไหมจะได้มันๆเอาแบบมีหนังสองโลก็ได้ครับนี่นะครับพริกแกงที่เอาไปทำเขียวหวานใช่ไหมครับ
พริกแกงเขียวหวาน
ใช่
ขีดหนึ่งมันได้เท่าไหร่ครับ
ไก่ครึ่งโล
ไก่ครึ่งโลใช้พริกแกงสองขีด
อ่ะจัดมาครับเอาสองขีดครับมีสิบบาทไหมพอไหม
ภาษาขีดห้องแล้ว โหระพาอยู่หม้องไหนครับ
เอาพี่
มีไข่มดแดงแต่ครับ
นี่ดิ
โอ้ยป๊าดคืองามแท้มีซุกมือวะครับแม่
จ้า
ว่ามือหลังสิมาเอาเด้อครับ ครับ
จิ้มได้หวาน
นี่ไง น้อยหน่าของหนู เราซื้อผลไม้ร้านนี้ก็ได้เอาอะไรนะลูกเบียร์
แอปเปิล
แอปเปิ้ลเหรอ ใช่ ส้ม ผลไม้มงคล ใครครับ
เออ
หนูอยากกินอันไหนลูก อ๋อพอแล้วครับ เดี๋ยวหนูกินไม่หมด
อันนี้สองคนละลูกพอแล้ว
หาหน่วยเลย
แต่สีขาวอยู่อืมเราต้องกี่ดอกเนี่ย
สีขาวไหม ห้าห่อให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อึ๊บ เขาเรียกขนมไข่หงส์ใช่ไหมครับ โอ้พี่เบียร์กินคำใหญ่หนูกินคำมือแล้วเหรอลูกมีทิชชู่ไหมนะเดี๋ยวป้าหาทิชชู่ก่อนลูกเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วป๊าป๊ากับพ่อเวจะทำกับข้าวกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะไปตักบาตรกั
มือเลอะหมดแล้ว
โอเคคร
นโอัเคไหมครับ
บ
หนูอยากทำบุญนะ
โอเค
จะทำบุญพรุ่งนี้
งั้นพรุ่งนี้เช้าไปทำบุญกันนะครับ หนูอยากทำตอนนี้เหรอลูก
ตอนนี้มันดึกแล้วครับเดี๋ยวพายุเข้าแล้ว
เราต้องทำกับข้าวก่อน งอนละ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ อึ๊บ
เครื่องผลิตข้าวเหรอ
อืมใช่ครับเครื่องผลิตข้าวสุกครับลูก ตื่นเต้นไหมลูก
ไปลองดีกว่า
เป็นลมเลยเหรอครับ
ไหนรักป๊าป๊ากับพ่อแม่ที่สุดเลย
ป๊าป๊าก็รักหนูมากๆเลยครับ
รักหนูที่สุดเลยครับ
พ่อแม่พอยัง อันนี้น้ำซุปเหรอครับอันนู้นน่ะ
คือน้ำแกงครับลูกเรียกว่าแกงเขียวหวานนะครับ เสร็จแล้วลูกไปเอาขึ้นรถเลยลูกไปออฟฟิศใหม่กันครับลูกเดี๋ยวเราจะไม่ทันหลวงพ่อนะครับตอนเช้ามาพระต้องเดินมานะครับ
เขิน
อ๋อหนูเขินพระเหรอครับ พี่เบียร์ขับรถไปลูกไปโอ้มังคุดหนูตั้งแต่เมื่อวานยังไม่เอาลงรถเลยลูก จะถวายหลวงปู่นะลูกนะ
นี่ครับ
เก่งมากลูก มาถอดรองเท้าด้วยนะครับ
มาเลย
อ่านนมด้วยนะครับ อ่าใส่เลยลูก เก่งมากลูก วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่รู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกอิ่มบุญมากนะครับ อ่าก็รู้สึกว่าเป็นเอาฤกษ์เอาชัยสำหรับการขึ้นออฟฟิศใหม่ขยายออฟฟิศใหม่นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ